สวัสดีครับเพื่อนครับก็พัดลมเครื่องนี้นะครับ ผมซ่อมให้ลูกค้าประมาณ4 เดือนนะครับทีนี้ สีก็ยังไม่โดนร้อนนะครับแต่ว่าลูกค้าบอกว่า มันไม่ติดนะครับแล้วก็เปิดแล้วก็สวิตช์ แต่มันไม่หมุนไม่ติดเลยนะครับแต่ว่า ผมถอดออกมาแล้วจับ เหมือนกับรอยเปิดไว้ประมาณ3 ถึง 10 ชั่วโมงนะครับ ประมาณ10 กว่าชั่วโมงครับเพราะว่าขดลวดร้อนมาก ทีนี้ถ้าลักษณะนี้นะครับถ้าเกิดว่าฟิวไม่ขาดนะครับขดลวดก็จะไหม้ไปแล้ว ทีนี้ผมจะรู้ทันทีเลยว่า ลูกค้าโกหกหรือเปล่าผมจะต่อตรง ถ้าเกิดมันหมุนแรงหมุนดีแสดงว่าเขาเปิดจนฟิวขาดนะครับก็คือเปิดนานจนฟิวขาดนั่นเองนะครับเดี๋ยว ผมจะมาต่อตรงเป็นของฮาตาริ18 นิ้วนะครับฮาตาริส่วนมากสีขาวจะเป็นสายที่เข้าฟิวนะครับเข้าฟิวเสร็จแล้วจะวิ่งออกมาสายคาปาสีเทานะครับแล้วก็จะมาสีส้มเข้าไปที่ขดลวด ไปที่วงจรข้างล่างก็คือสวิตช์ ก็ครบวงจรนะครับ ผมจะตัดปอกตรงนี้นะครับแล้วก็เอาสีขาวตัดออกเลยมาต่อตรงตรงนี้นะครับไม่ต้องผ่านฟิวนะครับเดี๋ยวเราดูกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ตัดสายออกเลยครับตัดสีขาวนะครับแล้วก็ปอกสายนิดนึงนะครับ ทำไมไม่ต่อเข้าฟิวนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไปรื้อตรงนี้ครับมีสิทธิ์ที่จะ ถ้าฟิวไม่ขาดนะครับก็ ขดลวดก็จะขาดถ้าเรารื้อนะครับขดลวดมันจะขาดนะครับเราปอกสายแบบนี้กัน เสร็จแล้วเราก็เอาสี ครับสีเทาจากสายคาปาตรงนี้นะครับนี่ ครับ วิ่งเข้าขดลวดนะครับตัวนี้จะวิ่ง มันจะมาจากไฟบ้านวิ่งเข้านี้นะครับเราก็จะต่อตรงนี้เลยจะตัดไม่ต้องตัดนะครับก็คือเราปอกเอานะครับ ปอกก็แบบนี้เลยครับ บางยี่ห้อสีไฟบ้านเข้านะครับมาสีคนละตัวกันครับแต่ว่าสีของ ฮาตาริได้เป็นสีขาวซะส่วนมากนะครับซึ่งจะเป็นสายไฟบ้านเข้านะครับ ถ้าเราไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับว่า สายไฟบ้านมันมาสายนี้จริงหรือเปล่านะครับ เราก็ตั้งมิเตอร์ไปที่ย่านเสียงนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะต่อสายตรงให้เพื่อนได้ดูกันเลยนะครับเพราะว่า สายสีขาวนี่ครับนี่ มันจะวิ่งเข้าฟิวแล้วก็ทะลุออกมาสายสีเทาตัวนี้นะครับก็คือมันจะถึงกันนะครับเห็นไหมครับ เราก็เอาสีขาวที่ปอกเสร็จนะครับแล้วก็มาต่อใส่สีเทาแบบนี้นะครับ ครับประมาณนี้นะครับนี่ครับต่ออย่างนี้นะครับ แล้วก็อันนี้แปะไว้หน่อยครับอันนี้ผมจะทดลอง เปิดดูก่อนนะครับว่ามันติดหรือเปล่านะครับ ถ้าฟิวขาดมันก็จะติดนะครับเพราะว่าเราต่อตรงจากสายไฟบ้านวิ่งเข้าคาปาโดยตรง เข้ามานี่เลยนะครับ ก็เสียบปลั๊กครับผมเดี๋ยวผมจะกดสวิตช์ไว้เลยนะครับดูใบจะหมุนหรือเปล่านะครับ ไฟเข้านะครับ ถอดปลั๊กนะครับแสดงว่าขดลวดยังไม่เสียนะครับ ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับ แล้วก็ถอดออกเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันครับว่าทำไมมันดังคาง ผมดูแล้วนะครับตรงนี้เบ้านี้บูทหลุดนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะถอดดูบูทกันครับว่ามันสึกหรอเยอะหรือเปล่ามาถอดดูกันเลยครับครับนี่ครับฟิวมันจะเป็นแบบนี้นะครับแต่แบบนี้เปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนฟิวได้เพราะว่ามันเปลี่ยนง่ายนะครับ แต่ถ้าฟิวฝังอยู่ในนี้เปลี่ยนไม่ได้นะครับ ครับผมเสร็จแล้วก็เอาตะปูหรืออะไรก็ได้ครับแหลมๆนะครับเราก็มาตอกตรงนี้ออกก่อน ตัวนี้บูทหลุดนะครับ <coughs> ผมไม่รู้ว่า มันหลุดได้ไงครับเพราะว่าลูกค้าบอกว่า ซ่อมไปประมาณ4 เดือนแล้วครับแต่ว่าไม่ได้ใช้ครับพอมาเปิดอีกทีบูทหลุดครับ เขาบอกประมาณนั้นนะครับเหมือนกับไม่อยากเสียตังค์เพิ่มนะครับก็คืออาจจะใช้ไปแล้วก็ได้นะครับไม่รู้ได้เนาะ ก็คนมันฉลาดครับ ถ้าเจอลูกค้าอย่างนี้ก็ปวดหัวเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ตรงพูดไม่ตรงนะครับถือว่า ก็ไม่เป็นไรนะครับเราไม่ซีเรียสแล้ว แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวมันออกนะครับ เราก็เก็บไว้นะ แต่แล้วอันดับต่อไปเราจะถอดตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่า ถ้าเราไม่ถอดตรงนี้นะครับเวลาเราซ่อมนะครับเดี๋ยวนะครับเฟืองมันจะรูดนะครับ เคสนี้ผมจะต่อตรงเข้าไปเลยนะครับเพราะว่าไม่มีฟิวนะครับ เพราะว่าลูกค้าพูดไม่ตรงประเด็นนะครับเพราะว่า เขาเปิดจนฟิวขาดหรือว่าจนเบ้าหลุดนะครับหรือเตะล้มก็ยังไม่ทราบนะครับแต่ว่าเขาว่าที่เขาบอกว่ามัน ล้มมันเปิดไม่ติดไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับซึ่งไม่เป็นความจริงนะครับถ้าเกิด เปิดไม่ติด ทำไมมันร้อนได้นะครับ
อะไรอ่ะน่าจะลงโทษหนู
เสร็จแล้วเราก็จะเอา น็อตออกทั้ง4ตัว
ฉันจะรับผิดชอบ
ตัวนี้ผมจำได้ว่าผมซ่อมให้เขาแบบ เปลี่ยนบูทเปลี่ยนแกนไปเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวก็รู้นะครับ ถ้าเกิดว่า บูทสึกนะครับแสดงว่า เขาใช้มานานแล้วนะครับ
ฮะ
ถ้าเกิดว่าเจอลูกค้านะครับที่ ไม่เห็นใจช่างนะครับเราก็ไม่ต้องไปซ่อมครั้งต่อไปนะครับเราก็ให้เขาไปซ่อมที่อื่นนะครับ เอาลูกค้าที่ดีๆนะครับ ถ้าไม่ดีมาเราก็ไม่ต้องไปดีนะครับ ปุ๊บออกมาแล้วครับผม นี่ครับบูทมันหลุดออกมาอย่างนี้ครับ ก็ถอดออกมาเลยครับ คือบูทใส่ไม่อยู่นะครับแล้วก็หลุดออกมา นี่ครับแกนเป็นรอยดำแล้วครับนี่ แกนเป็นรอยดำนะครับ
เด็กกิ๊บนี่จริงๆเลย
ก็ อาการนี้ง่ายๆเลยนะครับ
โรงเรียน
มันร้อนจนเปื่อยนะครับ นี่ครับ อันนี้มันไหม้นะครับมันร้อนจนไหม้นะครับก็คือเขาเปิดใช้จน ตัวนี้ไหม้นะครับคือความร้อนมันเกิดนะครับถ้าเกิดพัดลมไม่ติดนะครับมันก็จะไม่ร้อนจนไหม้นะครับ ครับพัดลมไม่ติดมันก็ไม่มีไฟเข้าใช่ไหมครับอันนี้เขาบอกว่า เขาไม่ได้เปิดเลยนะครับตั้งแต่ใช้ไป4 เดือนแต่ดู ความสึกหรอนะครับชัดเจนเลยครับผมคือเขาเปิดใช้นานแล้วครับ เดี๋ยวมาดูข้างหน้านะครับเนี่ย หน้าก็มีรอยอยู่ โอเคนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแกนให้เขาใหม่นะครับ เปลี่ยนดีไหม เปลี่ยนบูทแล้วกันนะครับ ครับเพื่อนครับผมใช้กระดาษทรายนะครับขัดตรงที่เป็นรอยดำๆออกนะครับ ประมาณนี้ครับไม่ต้องเยอะนะครับ จบเลยครับแค่นี้พอแล้วบูทตัวนี้นะครับผมหาไม่ได้ครับผมจะใช้บูทตัวนี้ แทนนะครับเป็น2หัวครับ2ข้างแบบนี้ครับ ใส่ไปแล้วมันลื่นดีก็โอเคครับ ก็จะใส่เลยครับเพราะว่า ตัวนี้ถ้าใส่ไม่ได้เราก็เปลี่ยนได้เลยครับ นี่ก็ใส่เข้าไปเลย นะครับ ส่วนตัวนี้เราก็เอาทางฝั่งที่มีนี่ครับมีคมนะครับหงายขึ้น
ให้ฉันดูหน่อย
เป็นแบบนี้นะครับ
ได้สิ
ตัวนี้นะครับที่เราจะ ทำการเอาออกมาเปลี่ยนแต่ว่า ผมดูแล้วนะครับอันนี้มันออกไม่ได้ครับเพราะว่าตัวนี้มันเปื่อยแล้วก็ติดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ครีม เอานี่ออกก่อนนะครับถึงจะเอาตัวนี้เข้ามาได้นะครับ ตัวนี้เป็นบูทเก่าที่ผมใส่ให้เขานะครับผมก็จะใส่ตัวเก่าเข้าไป ตัวนี้ก็เอาตัวเดิมไม่ต้องไปเปลี่ยนใหม่นะครับ ทีนี้เราก็ลองมาแต่งดูว่า มันแต่งได้ไหมครับ ผมว่าเปลี่ยนเป็นจานดีกว่าครับ แบบนี้ดีกว่าเนาะ ลองดูครับ วิธีการใส่ก็ วางนะครับแล้วก็หาที่มันเป็น มันจะมีรอยตอกนะครับรอยตอกอยู่นะครับแล้วก็เอียงใส่ อย่างนี้นะครับเอียงใส่จับ เสร็จแล้วก็เอาขาก็ได้ครับช่วย นี้ถ้าเราตั้งไม่อยู่นะครับ ก็ค่อยๆต่อเลาะๆ เหมือนจะไม่อยู่นะครับเพื่อนครับ พอเรากดทางนี้ทางนี้เด้งขึ้นครับเดี๋ยวออกก่อนครับ ออกมาแล้วครับ เราไม่ต้องใส่ตัวนี้ก็ได้ครับทิ้งไปเลย เหมือนตัวนี้จะเสียนี่ครับ อ๋อตัวนี้มันเป็นตัวเก่า ใช้ตัวใหม่เลยครับ โอ้น้ำแข็งนะเดี๋ยวพอมา นี่น่าจะได้ โอเคตัวนี้น่าจะได้ครับเข้าไปลึกดี อ๋อเหมือนจะยุบนะครับเหมือนจะยุบเดี๋ยวกันนะครับ เหมือนเคาะแรงไปหน่อยนะครับเมื่อกี้เหมือนจะยุบนะ ลองเคาะอีกรอบครับถ้าเกิดไม่ได้ก็คือต้องถอดนะครับ ยุบครับนี่ครับยุบอันนี้ไม่ได้ครับยุบ ถอดมาใหม่ครับ ทันทีเราต้องถอดตรงนี้แล้วครับผม ถอดนี้ก่อน
ได้อ่ะ
โอเค
อะไรเนี่ย
เปลี่ยนตัวใหม่ครับตัวนี้สงสัยจะเป็นตัวเก่าที่ผมเก็บไว้ใช้เป็นอะไหล่นะครับเกิดว่ามันไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าบางตัวพอใช้ได้นะครับแต่ว่า
เก็บมันนี่สิ
พอใส่เข้าไปแล้วมันไม่ค่อยดีครับ
มีอะไรอีกแล้วลูกฉันบอกว่าไม่ทำไง เฮ้ยลูก แผลใหม่เพิ่งหายทำไม
ตัวนี้ครับ
แผลเก่าเพิ่งหายแผลใหม่มาอีกแล้ว เรียกมาทำอะไรกันลูก มันหลอกคุณตีหนูแล้วก็
ใส่ไปใหม่ครับ
บอกว่าให้หนูนั่งตรงเวทีแล้ว ก็ผลักหนูตกลงไปจนได้ละแผลค่ะ เรื่องนี้ฉันจะเอาเรื่องให้ถึงสุดสุดเลย เฮ้ย ยายกี้ แม่จะตีหนู20 ปี
ทีนี้เราดูว่ามันไม่ยุบซ้ายยุบขวาครับเราก็อันนี้ลองงัดดูครับ มันไม่ดิ้นมากนะครับเราก็ถือว่าโอเคใช้ได้ครับ โอเคเลยครับผม ก็ใส่ด้านหลังนะครับแล้วผมจะทำการใส่เข้าไปใหม่ ตัวนี้เป็นการต่อตรงนะครับต่อฟิวตรงถ้าเกิดว่าเรากลัวว่ามันช็อตแล้วมันจะไหม้เราก็ทำการ ใส่ฟิวหลอดแก้วก็ได้นะครับ โอเค ใส่เข้าไปเลย เสร็จแล้วครับ นะครับ
โอ้นี่ลูกของแม่มันแผล ทำมาค่ะคุณแม่
โอเคครับสำหรับเพื่อนๆที่ใส่ฟิวหลอดแก้วก็ 3M ครับแบบนี้ครับก็ใส่ที่ ตรงสวิตช์ก็ได้นะครับสวิตช์ปิดเปิดข้างล่างก็ได้นะครับ
สุดท้ายแล้ว
เกิดว่าเราไม่ใส่ข้างบนนะครับเราใส่สวิตช์ปิดเปิดด้านล่างก็ได้
เราได้จบแล้วนะ
นี่ผมจะเก็บอะไรไว้ก่อน โอเคแล้วก็ประกอบเข้าเหมือนเดิมนะครับดูระยะชักด้วยนะครับว่าระยะชักมันได้หรือเปล่านะครับ หันให้ถูกทางนะครับ หลายๆคนหันไม่ถูกทางนะครับ แล้วก็ต้องถอดออกมา ระยะชักก็คือตรงนี้นะครับนะครับ โอเคได้แล้วครับผมก็ใส่น็อตเข้าไป เสร็จเรียบร้อยครับเวลาเราหมุนดูครับ มันหมุนตามมือ 2-3 รอบนี้ครับหมุนลื่นนะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ โอเคผ่านนะครับ เราก็จะใส่เดือยนะครับ เพื่อจะล็อกก้านพัดลมนะครับ อย่างนี้เนาะ ก็เพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆทั้ง300ท่านที่อยู่ในไลน์ด้วยนะครับ ท่านไหนที่สนใจในเรื่องของ อะไหล่พัดลมนะครับ บางคนหาไม่ได้นะครับ ก็ โทรมาสอบถามหรือไลน์มาสอบถามก็ได้นะครับ ว่า ตัวนี้มีไหมตัวนั้นมีไหมนะครับ ก็ ส่งเก็บปลายทางก็ได้นะครับเพื่อนๆครับ ก็จะมีพวกอะไรเอ่ย อย่างบูทนะครับ อย่างตัวบูทตัวนี้นะครับ ตกตัวละ9 บาทนะครับถ้าซื้อกับผมเนาะ อันนี้ก็ตกตัวละ4 บาทนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็จะมี C นะครับ C ก็จะตกตัวละ18 บาทนะครับ แต่ต้องสั่งทีละ10 ตัวนะครับ อย่างมีฟิว แล้วก็บูทแกนนะครับ อย่างฝานี้ก็มีนะครับ เพื่อนๆอยากจะสั่งซื้อหรือว่าหาที่ซื้อไม่ได้นะครับ ก็สั่งที่ผมได้นะครับ ก็ส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับ เสียค่าส่งเองนะครับ ทีนี้ผมจะต่อตรงไว้ตรงนี้นะครับ นี่ ทำไมถึงต่อตรงนะครับ เพราะว่าถ้าเราเอาฟิวผมไม่มีฟิวนะครับ ฟิวมีอยู่แปะตรงนี้เปลี่ยนก็ได้นะครับ เพื่อนๆเปลี่ยนได้ครับทำแบบนี้ โอเคนะครับครับเพื่อนครับผมก็ใช้ท่อหดนะครับ บีบแล้วก็ใช้ตัวรัดนะครับ รัดไว้ไม่ให้มันไปสัมผัสกับตัวอื่นนะครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับผม ครับ ต่อตรงนะครับ ถ้าเพื่อนจะต่อฟิวก็รื้อขดลวดออกมาต่อได้เลยนะครับ วางฟิวไว้ตำแหน่งเดิมแล้วก็บักกี้เรียบร้อยนะครับ แค่นั้นเองนะครับเพื่อนครับก็ผมต่อตรงนี้นะครับ ผมไม่ได้ต่อฟิวตรงนี้นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่า จะต่อก็ได้เช่นกันนะครับฟิวตรงนี้ ทีนี้ เวลาไฟวิ่งมาจากไฟบ้านนะครับ มันจะเข้านี้แล้วเข้าคาปาแล้วออกเส้นนี้เลยนะครับ มันจะไม่มีฟิวนะครับ ถ้าไม่สบายใจนะครับ ท่านเพื่อนๆอยากจะต่อก็ไปหาซื้อมาได้ครับ แต่ถ้าว่ามีฟิว หลอดแก้วแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะต่อได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อให้เพื่อนได้ดูอีก นะครับ ผมจะต่อตรงนี้แล้วกันนะครับ ใกล้ๆนี้ ครับต่อตรงนี้นะครับ ไฟวิ่งเข้ามานี้เข้าฟิวแล้วเข้าคาปานะครับ ประมาณนี้ครับ ทีนี้เราจะมาเปิดดูว่า พัดลมมันหมุนหรือเปล่านะครับ ถ้า มันหมุนก็ถือว่าโอเคนะครับ ใช้ได้ ก็เสียบปลั๊กครับ นี้พัดลมก็หมุนปกตินะครับ อันนี้เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งครับ เบอร์สองครับ เบอร์สามครับ ครับ หมุนแรงปกตินะครับ ครับ นี่ครับ ก็ถือว่าพัดลมมันยังใช้ได้อยู่นะครับ ปกติเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อฟิวให้เพื่อนดูตรงนี้นะครับนี่ ตัดตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ต่อ แล้วก็ถอดปลั๊กก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราไปซื้อท่อหดยาวประมาณนี้นะครับ มานะครับสักหนึ่งท่อครับ ก็5 บาทนะครับ เราก็จะสวมเข้าไปสายนี้นะครับ สวมเข้าไว้ก่อน ที่เราจะบากีนะครับ ให้โผล่มานิดนึงอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วเราก็มาพันที่ ฟิวเราจะ ไล่ตรงนี้เป็น ตะกั่วติดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ต้องเอาฟักนะครับมาใส่ ถ้าเกิดว่าไม่มีฟักนะครับ มันจะติดไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าเกิดมีฟักแล้วมันจะไหลใส่หากัน ข้อดีของมันก็คือเวลา มันช็อตนะครับ มันจะตัดไฟออกนะครับ มันก็คือตัดไฟไปเลย มันก็จะไม่ระเบิดนะครับมันช็อตมันก็จะดับไปเลย แต่ถ้าไม่มีนะครับ มันช็อตไฟอาจจะไหม้แถวนี้ก็ได้นะครับ มันข้อเสียก็คือ มันไม่สามารถ ที่จะรักษาขดลวดเราได้นะครับ เพราะมันร้อนมันจะช็อตเลยนะครับ ไม่เหมือนฟิวที่แปะอยู่นะครับ ถ้าเจอความร้อนมันจะตัดเลยนะครับ ลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆครับเนี่ยออกจากฟิวขาสีที่เทานะครับ เพราะว่าสายไฟบ้านเข้าสีเทาเราออกนี้แล้วก็มาออกนี้นะครับ ถ้าเกิดเรามา ต่อนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ไฟมันจะแรงนะครับ ก็ต่อฝั่งนี้แล้วกันเนาะ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาท่อหดที่เราเตรียมไว้นะครับ ลูดเข้ามาเลยนะครับ ท่อหดต้องท่อใหญ่หน่อยครับ ใหญ่ที่มันหลวมฟิวตัวนี้ได้นะครับ แต่ก็ไม่ใหญ่มากอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ใช้ไฟแช็กนะครับ ลนให้สายท่อหดนะครับ มันหดไปติดกับ ฟิวหลอดแก้วของเรานะครับ มันจะได้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ ระวังอย่าให้มัน ต้องค่อยคุมสายไฟให้หมดเลยครับ อย่าให้สายไฟมันแหลมลงมา โอเคครับเสร็จแล้วครับผมแล้วก็จะประกอบ ใส่เข้าไปนะครับ เราลอง test ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับผมนี่ผมก็ลองเปิด test ดูแล้วครับเดี๋ยวจะ test ให้เพื่อนดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่เราก็ประกอบฝาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มากดเบอร์นะครับ อันนี้เบอร์1นะครับ นะครับ กดสายนะครับ ตรงนี้ให้มันเบียดมากนะครับนี่นะครับให้มันเบียดมาก นี่ครับ นี่แค่เบอร์1นะครับ แรงมากนะครับสำหรับพัดลม18 นิ้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ สำหรับเคสนี้นะครับลูกค้าบอกว่า ไม่ ซ่อมไป4 เดือนนะครับ ซ่อมไป4 เดือนยังไม่ได้เปิด แล้วก็ปรากฏว่า อยู่ดีมันก็ไม่ติดเลยเขาว่าอย่างนี้เนาะแต่จริงๆแล้วนะครับ พอเขามาให้ผมนะครับ มอเตอร์ยังร้อนจี๋เลยครับ แล้วก็ เบ้าข้างในหลุดนะครับ แล้วก็แกนสึกหรอด้วย แต่ลูกค้าบอกว่าไม่ได้ใช้เลย เห็นไหมล่ะครับว่า ลูกค้าบางคนก็ไม่พูดตรงไม่ซื่อสัตย์กับเราเนาะแต่ก็ เราจะซ่อมให้แค่ครั้งเดียวนะครับก็ครั้งต่อไปเราก็จะไม่รับของเจ้านี้แล้วเนาะแล้วก็จบกันแค่นั้นนะครับ เพราะว่าเราจะทำตรงไปตรงมานะครับ เพราะว่าเราซ่อมถูกอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือ ก็ไม่ว่ากันนะครับเขาบอกไม่ตรงเราก็ไม่ว่าเขาเนาะ แต่จริงๆแล้วถ้าเขาพูดตรงๆว่าเปิดได้สักระยะมันเสียหรือว่าอะไรแล้วก็จะซ่อมให้ฟรีนะครับแต่นี้ 4 เดือนนะครับที่เขาซ่อมไป กลับมาบอกว่า พัดลมไม่หมุนไม่ติดเลยนะครับ แต่ แกนสึกหรอแล้วก็เบ้าหลุดนะครับ แล้วก็มอเตอร์ร้อนจนฟิวขาดเลยนะครับ อันนี้ก็ผมแก้ให้ฟรีเลย ครับก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนำมาฝากครับสำหรับเครื่องนี้ก็ ต่อตรงที่ฟิวส์นะครับ แล้วก็ต่อฟิวส์หลอดแก้วนะครับ แล้วก็ใส่ ลูกใส่บูชใหม่นะครับ แล้วก็ปิดฝาให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์แล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเวลาผมมีคลิปหน้าผมจะได้มาลงให้เพื่อนได้ดูกันอีกนะครับ แล้วก็แชร์ให้เพื่อนได้เห็นกันเยอะๆนะครับ จะได้แบ่งปันความรู้นะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย สามารถที่ซ่อมเองได้นะครับ ทุกครั้งที่ซ่อมพัดลมอย่าลืมถอดปลั๊กทุกครั้งนะครับ เด็กๆอย่าลอกเลียนแบบนะครับนี่ผมสาธิตให้เพื่อนได้ดูกัน ขอบคุณทั้ง 60,000 กว่าท่านนะครับ ที่กดติดตามช่องเกษตรอีสานนะครับ ก็อย่าลืม ครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปนี้ลาไปแล้วครับ จุงกัดสวัสดีครับ